Stay healthy with Bumrungrad
คุณผู้ชมคะ พูดถึงนิ้วล็อกเนี่ยโอ้โหหลายคนเป็นได้ อันนี้ก็เคยเจอเหมือนกันตอนที่เล่นกอล์ฟบ่อยๆ เพราะงั้นเวลาเราทำกิจกรรมอะไรที่ทำซ้ำทำซ้ำเป็นประจำก็จะเกิดอาการนิ้วล็อกได้นะคะ อาการนิ้วล็อกเนี่ยอาการมันเป็นยังไง ใครไม่เคยเป็นอาจจะไม่รู้ ใครเป็นกลุ่มเสี่ยง รักษาด้วยวิธีไหน คุณหมอรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
สาเหตุและอาการของโรคนิ้วล็อกนะครับ เวลาเราที่กำมือในการทำกิจกรรมต่างๆ นิ้วเราจะมีเอ็นงอนิ้วผ่านเข้าไปในอุโมงค์ของปลอกหุ้ม ซึ่งเวลาที่เรากำแน่นเนี่ยนะครับ เอ็นกับปลอกหุ้มเนี่ยก็จะมีการเสียดสีกัน การเสียดสีนั้นนะถ้าเกิดมีการกำมือแน่นๆอยู่เป็นเวลานานๆ หรือมีการกดๆถูๆอยู่เป็นเวลานานๆ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นครับ แล้วเราก็จะแบ่งอาการของนิ้วล็อกเนี่ยเป็นสี่ระยะ ระยะที่หนึ่งเนี่ยก็จะมาด้วยอาการปวด หรืออาจจะมีบวมตามนิ้ว ระยะที่สองเนี่ยก็จะเริ่มเป็นมากขึ้นจนเอ็นบวม เมื่อเอ็นบวมใหญ่กว่าช่องของอุโมงค์ที่ปลอกหุ้มอยู่นั้นน่ะก็จะทำให้เกิดการสะดุดนะครับมีความรู้สึกเหมือนมีกึกกักกึกกักนะครับ ในระยะที่สามเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันมีการล็อก เมื่อเรากำมือแล้วเนี่ยนิ้วจะเหยียดออกไม่ได้ต้องใช้มืออีกข้างมาช่วยเหยียด ในขณะที่เกินระยะที่สามไปแล้วเนี่ยสุดท้ายก็จะกำได้ไม่สุดหรือกำไม่ได้กำนิ้วนั้นไม่ได้นะครับ อันนี้คือระยะที่สี่ กลุ่มคนที่เสี่ยงเป็นโรคนิ้วล็อกเนี่ยนะครับ เราก็มักจะเจอบ่อยมากขึ้นเมื่อคนไข้อายุมากขึ้น เป็นเพราะเอ็นมีความเสื่อมมากขึ้นนะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เป็นผู้หญิงมักจะเจอบ่อยมากกว่าผู้ชาย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะความแข็งแรงของผู้หญิงเนี่ยสู้ผู้ชายไม่ได้ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่เป็นคนไข้เป็นเบาหวาน หรือคนอ้วนเนี่ยก็จะเป็นง่ายกว่าคนปกติ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มคนทำงานที่ต้องใช้มือกำอะไรต่อมีอะไรมากๆนะครับ เช่นงานช่าง งานบ้าน งานสวน แล้วก็ที่สำคัญคือการเล่นกีฬา เราก็มักจะพบบ่อยในคนตีกอล์ฟนะครับ การตรวจร่างกายจะพบง่ายๆเลย เรามักจะมีการกดเจ็บตรงบริเวณโคนนิ้วของนิ้วนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าสะดุดก็ถือเป็นระยะที่สอง สาม ได้แล้วครับการรักษานั้นนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นระยะเริ่มแรกแล้วเป็นอยู่ไม่นานเนี่ย แล้วอาการไม่ได้เยอะอะไร เราอาจจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยหยุดพักการใช้งานนิ้วนั้น การแช่น้ำอุ่นนะครับ หรือการเหยียดนิ้วให้คนไข้เนี่ยยืดเอ็นนิ้วนั้นนะครับ บ่อยๆ ทำบ่อยเท่าที่เราจะทำได้ แต่สิ่งสำคัญเลยคือการพักการใช้งาน แต่ถ้าเป็นระยะที่สองหรือสามแล้วเนี่ย ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการฉีดยาสเตียรอยด์หรือมีการผ่าตัดเมื่อเป็นระยะที่เป็นมากแล้วหรือล็อกแล้ว การผ่าตัดก็อาจจะเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับ ถ้าอาการเป็นแล้วไม่หายแล้วอาการมากกว่าหนึ่งเดือน หรือเริ่มมีอาการรู้สึกว่านิ้วสะดุดมีเสียงกึกกักในในนิ้วเวลาเราขยับนิ้วเนี่ยนะครับ ก็ควรจะมาพบแพทย์นะครับ เพื่อจะได้ให้คำแนะนำในการรักษาที่ดีที่สุดว่าเราจะฉีดยาหรือจะทำการผ่าตัด ครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ ไวทัลไลฟ์